ใน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สสชาวพุทธจะมีกี่คนครับที่เงินซื้อไม่ได้ โอเค เงินห้าล้านซื้อสสไม่ได้สิบล้านล่ะซื้อได้ไหม สิบล้านซื้อไม่ได้ห้าสิบล้านซื้อได้ไหม ห้าสิบล้านซื้อไม่ได้ร้อยล้านซื้อได้ไหม ร้อยล้านไม่ได้พันล้านซื้อได้ไหม จะมีสสกี่คนที่เงินจำนวนเท่าไหร่ก็ซื้อหัวใจและความถูกต้องไม่ได้ จะมีกี่คนครับ เราพูดกันอย่างตรงไปตรงมาท่านเห็นอะไรไหมครับคราวนี้ ในเมื่อกบฏมุสลิมต้องการเพิ่มจำนวนสสในสภาทางที่หนึ่งมันก็เอาสสมุสลิมเข้าสภาไอ้นั้นตรงไปตรงมา อย่าลืมนะครับตอนนี้ทุกจังหวัดทั่วไทย การเมืองท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบตอบจนายกเทศมนตรี กำนันผู้ใหญ่มีมุสลิมเข้าไปปลอมปนเยอะมากแล้วนะครับอย่าคิดว่าพวกนี้จะเล่นระดับสสระดับสูงอย่างเดียวอบจนครสวรรค์อุทัยธานี เพชรบูรณ์โคราชอุบล มีมุสลิมเข้าไปนั่งเป็นอบจสจ ผู้ใหญ่กำนันเยอะนะครับ มันเตรียมตั้งแต่ระดับการเมืองท้องถิ่นเพื่อปูเข้าสู่ระดับการเมืองระดับชาติ เงินมันมหาศาลนี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เลือกตั้งมีจังหวัดไหนบ้างครับที่ไม่มีการซื้อเสียง